สวัสดีครับ มีหลายๆคำถามนะครับ ถามเข้ามาแล้วก็แสดงความคิดเห็นเข้ามาว่า พันธุ์อ้อยขาวไต้หวัน เหลืองไต้หวัน เขียวไต้หวันเป็นพันธุ์เดียวกันหรือไม่นะครับ ผม ที่ ปลูกไต้หวันกับกับเหลืองไต้หวันเนี่ยผมปลูกมาประมาณ สิบปีแล้ว แต่ว่าไม่ได้ปลูกเยอะนะครับปลูกก็มีติดไว้กอสองกอ สังเกตพันธุ์มันสังเกตลักษณะสังเกตกายภาพมันนะครับปรากฏว่ามันเหมือนกันเป๊ะเลยนะครับ เหลืองกับขาวเนี่ยแยกกันไม่ออกเลยก็คือว่า ตาก็เหมือนกันลักษณะป้องก็เหมือนกัน ร่องเหนือตาก็มีเหมือนกันจะเป็นเหลี่ยมๆนิดๆนะครับ อืมแล้วก็ลำมี ความเหลืองสีเหลืองสวยนะครับเป็นอ้อยที่สวยมากเลย แล้วก็ใบค่อนข้างเกลี้ยงมีขนนิดพอให้รู้ว่าเป็นอ้อย ใบก็สีไม่เข้มออกเป็นซีดๆแล้วก็มีความอ่อนช้อยคล้ายๆสิงคโปร์โบราณแต่จะไม่คมมากเหมือนสิงคโปร์โบราณ นะมีความอ่อนช้อย แต่ว่า มันค่อนข้างโตช้านะถ้าภาคภาคอีสานภาคอื่นผมไม่รู้แต่ภาคอีสานค่อนข้างโตช้าเลย แต่เมื่อสองปีที่แล้วผม ยี่สิบสองนะเดือนประมาณ หน้าฝนนี่แหละ ประมาณมิถุนา อ่าหน้าสองปีพอดีเลย ผม ได้รับอ้อยจากพี่ท่านหนึ่งชื่อจอนนะครับอยู่โคราช แกบอกเนี่ยเขียวไต้หวัน เนี่ยอ้อยยักษ์เขียวไต้หวันว่าอย่างนั้น ก็ส่งมาให้ผมหนึ่ง หนึ่งลัง เป็นกะละมังเลยนะ ก็เอามาปลูกดูเอาปรากฏว่ามันเฮ้ยมันไม่ใช่เว้ย มันมัน มันมันต่างเว้ย บางคนแกก็บอกว่าเนี่ยอ้อยเขียวไต้หวันนะ แกพูดแค่นี้แกไม่ได้บอกว่าเออมันมันคือขาวหรือเหลืองหรืออะไรเงี้ย แต่ผมเอามาปลูกปุ๊บพอผมลง YouTube คนก็บอกว่าโอ้ยมันคือขาวไต้หวัน แล้วก็เหลืองไต้หวันนั่นแหละมันต่างกันแค่ชื่อเรียกอะไรแบบเงี้ยก็คอมเมนต์มา ทั้งในเฟซแล้วก็ YouTube นะครับแต่ผมเอามาปลูกปุ๊บ มันไม่ใช่ ข้อมันห่าง ห่างทุกลำห่างทุกกอนะครับยืดป้อง ร่องเหนือตาไม่มีคือมันจะเกลี้ยงไปเลยแบบเนี้ย เกลี้ยงไปเลยนะครับแล้วก็ลำค่อนข้างกลม แบบนี้ อันนี้คือผมลอกกาบไงมันก็เลยเหลือง เหลืองแล้วก็จะมี แดงผิวแดงแต่จะเป็นไอ ไอเนี่ยไม่มีไม่มีแดงแต่เนี่ยถ้าโดนแดดส่องอาจจะมีแดง คราวนี้ ลำลำที่ไม่แกะกาบนะ ถ้าเป็นไต้หวันกับเหลืองไต้หวันนะแกะมาปุ๊บเหลืองอ้อยเลยสวยสวยมาก แต่ถ้าเขียวเนี่ยแกะออกมาเนี่ย จะเป็นลักษณะอย่างนี้ จะมีความเขียวเข้มเห็นไหม นี่จะมีความเขียวเข้ม นี่ สวยนะครับมีความเขียว ใบอ่าใบ ใบขนนี่ ขนนี่แทบจะไม่มีเลยนะครับ เหลืองยังพอมีนิดๆใช่ไหม แต่เขียวนี่ก็มีแต่ว่าไม่เยอะเท่าเนี่ยเกลี้ยงเกลี้ยงค่อนข้างเกลี้ยงเลย แล้วก็ใบค่อนข้าง มีความยาวกว่าแล้วก็ค่อนข้างชัน พุ่งชันแล้วก็ไปหยักปลายแต่อันนี้เหลืองไต้หวันขาวไต้หวันคือใบจะอ่อนช้อยนะครับอันนี้ซึ่งซึ่งอันนี้ก็คือความต่างเพราะฉะนั้น ผม สรุป นะจากการเก็บข้อมูลที่ผ่านมานะ สองสาม ปีเนี่ย ขาวกับเหลือง น่าจะอาจจะใช้คำว่าอาจจะ เป็นพันธุ์เดียวกันนะครับเพราะว่าลักษณะกายภาพเหมือนกันเป๊ะเลยแล้วมาจากประเทศเดียวกัน นะครับ ขออนุญาตนะครับขออนุญาตว่า น่าจะเป็นพันธุ์เดียวกันแต่อาจจะต่างกันแค่ชื่อเรียก ส่วน เขียวเนี่ย ไม่ใช่แน่ๆ นะครับไม่ใช่แน่ๆเลยยังวางระวังใกล้กันจะเห็นความต่าง ว่าป้องลักษณะป้องอะไรมันต่างกันเห็นไหม ปลูกพร้อมกันอายุเท่ากันแต่ทำไมโตต่างกัน เพราะเขียวโตดีกว่ายืดป้องเร็วกว่าแบบนี้ นะครับตอนนี้ผมเหลือแค่กอเดียวเพราะว่ามันโดนปลวกกิน เก็บสายพันธุ์ไว้เดี๋ยวจะพยายามเอาออกไปปลูกตัดไปปลูกขยายให้มันเหลือติดไว้สักสามสี่กอให้เก็บพันธุ์ไว้ ส่วนขาวขาวกับเหลืองนี่ประมาณ มีประมาณกี่กอเนี่ย สี่กอ <laughs> อันนี้อยากเก็บอันนี้ไม่ค่อยอยากเก็บแทนนี้เลยยี่สี่อยู่ไอ้ตรงไอ้ตรงไปปลูกกับปลูกไม่กินแต่เขียวเนี่ยมันนั่นมากินไอ้ของดี ผมก็ยังเซ็งเลย อ่ะก็เลยมาเปรียบเทียบไปฟังนะครับเล่าให้ฟังเพราะฉะนั้นแล้วผมขออนุญาตเถียง นะครับว่า <laughs> มันไม่ใช่พันธุ์เดียวกันนะครับบางคนบอกโอ้มันเป็นพันธุ์เดียวกันนั่นแหละน้อง ผมขออนุญาตเลยว่ามันไม่ใช่นะครับมันไม่ใช่พันธุ์เดียวกัน หรือ อาจมันอาจจะกลายพันธุ์อะไรอย่างเงี้ยอ่ะสมมุตินะสมมุตินะแต่พูดโดยโดยที่แบบ ปลูกมาสองปีกับปลูกมาสามปีกับสี่ปีเนี่ยเห็นความต่าง ผมไม่ได้ปลูกวันสองวัน หรือเดือนสองเดือนนะครับผมปลูกมาหลายปีนะครับมันต่างกันแล้วก็เราก็เห็นมาตลอดนะครับ ก็เลยมาเล่าให้ฟังแล้วก็มา เอาข้อมูลนี้ลง YouTube แล้วก็เปรียบเทียบไปดูว่ามันอาจจะมาจากประเทศเดียวกัน ก็จริงแต่ว่ามันไม่จำเป็นต้องเป็นสายพันธุ์เดียวกันทั้งหมดนะครับอ้อย อย่างเช่นในไทยเนี่ย ผมตัดกองนั้นน่ะ อ้อยไทยอ้อยมาเลอ้อยอะไรกันมันก็มาจากต่างประเทศกันอาจจะมีอะไรที่ต่างกันเยอะแต่อ้อยไทยล้วนๆอย่างอ้อยเหลืองเกษตรกับอ้อยสุพรรณบุรีห้าสิบเนี่ย ไปวางกองรวมกันนะแยกกันไม่ออกอะไรแบบเนี้ยนะครับเพราะฉะนั้น มันไม่จำเป็นต้อง มาจากประเทศเดียวกันแล้วมันจำเป็นต้องเหมือนกันเป๊ะ หรือมันเหมือนกันแต่มันหรือมันคล้ายกันมากแต่มันก็อาจจะไม่ใช่พันธุ์เดียวกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้น เหตุผลมันหลากหลายลักษณะกายภาพมันหลากหลายมันอาจจะมีความต่างซึ่ง เราไม่ควรที่จะไปสรุป มันเป็นพันธุ์เดียวกันนะครับถ้าเราไม่รู้ที่มาอย่างชัดเจน นะครับ อ่าอย่างเช่น ผมมีอ้อยตัวใหม่ พี่ธงชัยพัฒน์นะคืออ้อย อ้อยอ่าผมพาไปดื่มดู แบตจะหมดไม่นะเครื่องจะร้อนไหมเนาะ เป็นอ้อยตัวใหม่นะครับ อ้อยที่ใช้ชื่อเรียกนะแต่ที่มอเกษตรศาสตร์เขา เขามันเป็นสายพันธุ์ดีเลยแหละ สายพันธุ์ นี่ครับ ซึ่งมันคล้ายอ้อยสายน้ำผึ้งมาก พี่ธงชัยพัฒน์แกใช้ชื่อว่าอ้อย เหลืองอ้อยอ่าอ้อยสายน้ำผึ้งเกษตรศาสตร์นะครับนี่ครับ ตามมันจะค่อนข้างสวย มีความคล้ายอ้อยสายน้ำผึ้ง แต่ขนมันไม่มี ขนมันไม่มีเหมือนสายน้ำผึ้งรากเหนียวใช้ได้กอเหนียวใช้ได้ผลผลิตข้างดีเปลือกเหนียวลำไม่แตก น้ำอร่อยนะครับน้ำอร่อยมากผมได้ทดสอบอ้อย เจ็ดแปดเดือนเอาท่อนแก่โคนไปคั้น กลิ่นขึ้นจมูกดีมากเลยนะครับสีไม่เปลี่ยน นะครับคั้น ปอกเปลือกไม่เกลี้ยงก็ คั้นสีก็สวยดีนะครับปอกเปลือกเกลี้ยงสียิ่งสวยเลยก็เป็น อ้อยก็เปลี่ยนสี แล้วก็ที่ ที่นครปฐมนะที่มอเกษตรเขาคั้นน้ำกันในมอก็ใช้ตัวนี้เลย นะครับไม่รู้ผมพูดได้ไหม <laughs> อ่าก็ นี่ ผมเอาตัดไปขยายส่วนหนึ่งแหละอันนี้ผม เป็นกอติดไป นี่เป็นกอให้มีเป็นตอแล้วนะนี่เป็นตอขึ้นมา เป็นตอขึ้นมา นี่ครับ ขยายไว้พอกาวไว้ส่วนหนึ่งแหละเพราะอันไหนที่ดีๆผมขยายต่อ ผมก็จะหาแหล่งที่มาเพื่อเออไปรู้จักกับพี่แก ในในเฟซนะในเฟซ แกก็เลย แกเคยมาที่บ้านผมแหละแกเป็น ทำธุรกิจเกี่ยวกับรถตัดอ้อยแล้วก็ เป็นขายอ้อยลำส่งทางภาคใต้นะครับแล้วก็ ในปริมาณที่มากด้วยนะ <laughs> เป็นรายก็ ก็หลากหลาย เป็นร้อยไร่แล้วมั้งอ้อยอ้อยแกก็ส่งภาคใต้ อ้อยตัวนี้ก็กำลังฮิตในภาคใต้ถ้า และหลายคนที่เคยได้ดูคลิปผมก็อาจจะเคยได้ยินนะ สายน้ำผึ้งเขา คนใต้เขาเรียกว่าสายน้ำผึ้งภาคกลาง แต่คนขายเรียกว่าสายน้ำผึ้งเกษตรศาสตร์ขออนุญาตพี่ธงชัยพัฒน์นะครับว่า แกบอกไม่ต้องให้รีวิวหรอกไม่ต้องเผยแพร่เราแต่คลิปนี้ผมขออนุญาตแล้วกันว่า เออ บางอย่างอ้อยมันมันคล้ายๆกันอ่ะมันไม่ใช่พันธุ์เดียวกันนะครับ ผมให้พันธุ์ใครไม่ได้นะเพราะแกไม่บอกว่าไม่ต้องให้พันธุ์ใครนะ <laughs> ผมก็เลยเก็บขยายแล้วก็ ใช้ คันน้ำของผมนี่แหละ ลูกค้าติดเนี่ยลูกค้าทางภาคใต้ติดเลยตอนนี้ คนใต้เรียกว่าสายน้ำผึ้งภาคกลาง คนภาคกลางคนเจ้าของคนปลูกเรียกว่า สายน้ำผึ้งเกษตรศาสตร์เพราะมันคล้ายสายน้ำผึ้งแล้วก็มันมาจากมอเกษตรศาสตร์ โอเคซึ่ง ถามว่าดีไหม โตไว โตไวทนโรคทนแมลง ดีใช้ได้เลยนะครับ เป็นอ้อย เป็นอ้อยของมอเกษตรศาสตร์นะครับ เป็นอ้อยที่ดีตัวหนึ่งของมอเกษตรศาสตร์ ถ้าผมจะขายได้นี่ผมต้องขออนุญาตแกก่อน <laughs> แต่ผมก็ไม่มีพอขายแล้วครับผมผมเพิ่งขยาย อ้าวโอเคคลิปนี้ก็มาสรุปให้ฟังละ เขียว นอกเรื่องไปสักไกลเลยเขียวไต้หวันกับเหลืองไต้หวันเป็นคนละพันธุ์กันนะครับ โอเคหวังว่าคงมีประโยชน์นะครับ ถ้าใคร ได้ดูคลิปนี้แล้วก็มีเพื่อนที่แบบเข้าใจว่ามันคือพันธุ์เดียวกันเนี่ยก็ฝากแชร์ไปให้ดูนะครับว่า ลองเอา ข้อมูลคลิปนี้ไป ให้เพื่อนดู ฝากพิจารณาด้วยว่า ผม ผมขอคัดค้านนะครับผม ขอกันมันไม่ใช่พันธุ์เดียวกันนะครับบางคนเหมารวมไม่ใช่นะครับ ในในข้อมูลที่ผมทำมานะครับข้อมูลคนอื่นทำอาจจะได้ต่างจากผมก็ ไม่เป็นไรนะแต่ผม ทำไปมา เล่าสู่กันฟังนะครับสำหรับชาวอ้อยคั้นน้ำโอเค หวังว่าคงมีประโยชน์นะครับสวัสดีครับ